ไปต่อกันที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาปล่อยขบวนรถนำประสบกนิกรชาวโคราชกลุ่มแรกจาก แปด อำเภอค่ะออกเดินทางสู่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทกรุงเทพมหานครเตรียมเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ ที่อำเภอปากช่องค่ะนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาตรวจเยี่ยมความเรียบร้อยและปล่อยขบวนรถบัสค่ะนำประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมากลุ่มแรกจาก แปด อำเภอค่ะประกอบด้วยประชาชนจากอำเภอเมืองอำเภอคงอำเภอสูงโนนสูงอำเภอห้วยแถลงอำเภอพิมายอำเภอชุมพวงและอำเภอลำทะเมนชัยและอำเภอขามสแกแสงค่ะรวม แปดร้อยสี่สิบเอ็ด คนเดินทางด้วยรถบัสจำนวน สิบแปด คันค่ะเดินทางสู่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทกรุงเทพมหานครเพื่อเตรียมเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยประชาชนที่ร่วมเดินทางค่ะต่างได้แต่งกายด้วยชุดไว้ทุกโทนสีดำขาวพร้อมด้วยสัมภาระสำหรับเดินทางมารอขึ้นรถด้วยสีหน้าที่เปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะไปแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างใกล้ชิดค่ะ
โดยจังหวัดนครราชสีมาได้จัดเตรียมรถบัสจำนวน สิบแปด คัน รถตู้ เจ็ด คัน และรถตำรวจนำขบวนอีก สอง คันค่ะ สำหรับนำพาประชาชนเดินทางไปตามแผนที่วางไว้ พร้อมทั้งจัดเตรียมเจ้าหน้าที่ประจำรถทุกคัน คอยอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัย ทั้งนี้ค่ะนายอนุพงศ์สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ได้พบปะให้กำลังใจกับผู้เดินทางและเจ้าหน้าที่ พร้อมทั้งมอบนโยบายในการปฏิบัติงาน โดยเน้นย้ำให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ควบคุมดูแลการเดินทางให้เดินทางด้วยความปลอดภัย ซึ่งจังหวัดนครราชสีมาได้กำหนดแผนการเดินทางของประชาชนจากจังหวัดนครราชสีมา เพื่อเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทกรุงเทพมหานครเป็นระยะเวลา สี่ วัน รวมประชาชนที่จะเดินทางจำนวนทั้งสิ้น สามพัน คนค่ะ